ใกล้กันเจ้า สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงฮาบานาเจ้า
จ้า
อยู่กับพี่สาวบ่าวไทยบ้านเจ้า
วันนี้ได้เห็ดเยอะมือมือนี้มือนี้เห็ดเองมือนี้เห็ดเอง
นี่จะทำเมนูเห็ดนมกวางเจ้าเนาะที่ถามมาว่ามันกินได้ก้ายนะ
จะเออเขาเรียกเออตีแพงที่ว่าเหมือนหมกอะแต่ว่าเราไม่เราไม่เราไม่ใส่ใบตอง
เมนูคืออะไร
เราใส่หม้อ เขาเรียกหมกหม้อ
หมกหม้อ
จ้ะ
นี่ เห็ดนมกวางนะเจ้าที่เก็บมาเนี่ยก็ ส่วนหนึ่งแพงแบ่งขายไปแล้วนะเจ้าเนาะอันนี้ก็จะเอาไว้กินเจ้า
อยากกินเนาะ
เห็ดนมกวางว่าเก็บเก็บมาแล้วมันกินได้หรือเปล่านะหรือว่าเก็บหลอกนะเจ้าเนี่ย
อร่อยมาก
นี่ทำกิน เต็มหม้อเลย
กินให้สะใจไปเลยนะลูกเนาะ
ใช่ ใส่เห็ดละโงกกับตัวเจ้า
โอ้ <laughs> งามเนาะ มีละโงก ละโงกอะไรลูกไข่สีนี้
ละโงกดง ละโงกเรือละโงกขาวนั่นแหละแต่มันเป็นดง
เหรอ โอ้ ขามันนี่เป็นเป็นโกนเลยเนาะ
ใช่ โอ้ถ้ามันบานดอกบานเสาไฟนี่พี่
อืม
สูงเพียว
โอ้อันนี้ไข่มันเหรอ
อ่าเดี๋ยวดิไข่ใช่ไหม
ไข่ก็อืม
นี่อันนี้แบบนี้คือไข่เห็ดละโงกนะเจ้า
ค่ะ อืม
นี่สังเกตตรงขามันนะเจ้านี่มันจะมีแบบเป็นรูๆแบบนี้เห็นไหม
เป็นรูๆเนาะ
แล้วก็ตรงกลีบดอกมันจะเป็นใบๆแบบนี้คือไข่เห็ดละโงกนะเจ้า ถ้าขาตรงนี้มันตันเนี่ยบ่มีรูนี่คือ กินไม่ได้เด้อ นี่สำหรับที่ดูค่ะ
แล้วลองผ่าไข่นี้สิ
อืม อืม นี่ไข่เห็ดละโงกเจ้านี่ ไป อ่าตั้งไฟเลย พริกแกงเฮานะเจ้านะมีแค่นี้นะ
ตำ จ้ะ
พริกกระเทียม ใส่เลย
ใส่ไปเยอะหรอกลูก
ตะไคร้นี่ก็ซอยแล้วนะเจ้า
จ้ะ อ่า
ใช้น้ำปลาร้าไหมไอ้นี่
อันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้าลูกเดี๋ยวใส่ใบอีตู่อ่ะ บ้านแพงเรียกใบอะไร
ใบกลมก่อเจ้า นี่ใส่แค่นี้นะ คนไหม
คนเลย
คนได้ยังเห็ดนี้
คนได้ไหม
เดี๋ยวหน้ามันก็ออกมาพี่
อืม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคน
เออเดี๋ยวค่อยคนดูก่อนเนาะว่ามันจะช้ำเพราะเห็ดมัน
อืม อืมน้ำมีแล้ว
น้ำ
อืม
น้ำมันมาละ อีกสักหน่อยเดี๋ยวค่อยคนนะ
จ้ะ โอ้เม็ดเริ่มมีน้ำแล้วนี่ไงลูกเริ่มมีน้ำแล้ว
คนได้ยังพี่ อืม
ขนาดน้ำไม่ได้ใส่นะ
นั่นแหละ เริ่มยุบละ
หมกหม้อ แอลไปตองไม่ได้ฝนตก หอมเนาะ อืมขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะแพง น้ำเต็มเลย
อืม
หวาน
ใกล้สุกยังพี่
สุกแล้วเนี่ยลูก
สุกแล้วที่
อืมสุกแล้วเนี่ยดูสิน้ำมันออกมาไม่ได้ใส่น้ำจักกระหยดเลย
อืม อืมไหนพี่ลองชิมดูสิมันได้ไหม
ชิมนี่เลยเลย
อืม
อืมหวานเหมือนกิ้วบอกอะหวานหอม
หวานหวานมากเนาะ
อืมอันนี้ปลาร้าไม่ได้ใส่นะลูกหมกหม้อเขาเรียก
จ้ะ
จะใส่อันนี้ก่อน
ใส่ไปตูเลยเจ้า อืม
ใส่อยู่ลูกโดดอ่ะให้บ่าวไทยบ้าน <laughs> ลูกโดดพอไหมเนี่ย นี่ลูกโดด เสร็จแล้วลูก
อืม
ปิดแก๊สไหม
จ้ะ วันนี้ทำหลายเลยนะเจ้า
ตักไปให้ตาข้างบ้าน
อืม
พอไหมลูก
อืมอ๋อ
น้ำหน่อยเนาะ
จ้ะให้ติดจำน้ำหน่อย
อืม
โอ้ย
เอาให้ตาเนี่ย อ๋อเห็ดนี่ก็มีปลาร้า ไม่เห็ดไอ
มา เจ้ากินข้าวด้วยกันเจ้านี่ กับข้าวเฮา นี่ อ๋อเห็ดแจ่วเห็ดตะไคร้เจ้า ผัดคะน้า เป็นไงเห็ดนมกวางนะดิเก็บมา เอามาเอ้อมาหมก หมกหม้อ
พอดีดิบ่เค็มสิ อืม
เป็นได
แซ่บ
ต้องบอกเขาเจ้าสิ เอาวะ
อ่ะยกจานไปก็ได้จะจานไหนไปก็ได้
นี่ ค่อยแบ่ง
<coughs> บ่ตาไหนเอาข้าวเจ้าบ่
เอาข้าวเจ้าเขาจะได้
บ่เราต้องควัดบ่มีคนกิน
เอาข้าวเหนียว
จะเอาข้าวเจ้า
เออเอา
เอาข้าวเหนียวไม่ต้องใส่ กินที่สองข้าว
มันกรอบอ่ะแพง
อืม
มันกรอบ
อืม ได้กรอบนะ
อืม
อร่อยอยู่ ขาขามันเหนียวเนี่ยเนาะ
บ่เหนียว
เหนียววะ เดี๋ยวลองเดี๋ยว
เห็ดเห็ดโคนเห็ดปวกอ่ะ เหนียว
อืม
อันนี้หวานแล้วก็ไม่เหนียว
ไม่เหนียวซ้
อืม นี่ถ้วยสองแล้ว
ำถ้วยที่สองอ่ะ
เออ
โอ้มีลูกด้วย
เที่ยงเลย กินข้าวอิ่มแล้วเจ้านี่ มดสวยมดจ้อนนะ นี่ ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า สวัสดีเจ้า